สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee by Tarot เช่นเดิมนะคะ ขอโทษค่ะที่ห่างหายไปนานมากเหมือนกันนะคะ พอดีแม่หมอก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะนะคะ ถ้าแม่หมอห่างหายไปแม่หมอต้องกราบขอโทษขออภัย ไปดูแม่หมอท่านอื่นก่อนก็ได้นะคะ กดกระดิ่งไว้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าคลิปของแม่หมอลงมันก็จะเด้งเข้าหาคุณเลยนะคะ เอาละนะคะ แม่หมอจะมาเริ่มนะคะ ทำ Pick a Deck อีกครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> ในหัวข้อเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูซิวันนี้แม่หมอมี2 deck ค่ะนะคะ เริ่มจากซ้ายมือเช่นเดิมค่ะ deck ที่1และก็ deck ที่2นะคะ <coughs> เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือ ดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดนะคะ หากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากแม่หมอมีเสียงกระแอมกระไอต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาละถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่มให้หยุดวิดีโอไว้นะคะแม่หมอจะไปเริ่มกองที่1นะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ แม่หมออาจจะเสียงแหบหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่หมอไม่ค่อยสบายค่ะ เป็นหวัดเป็นไอนะคะ เลยไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูตัวตนของเขาก่อนว่าเขาคนนี้ที่คุณถามถึงเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนที่ <coughs> นิ่งๆ เป็นคนที่มีน้ำใจมาก เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานมากค่ะคุณ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยยุ่งสุงสิงกับใครเลยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครไปยุ่งวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยนะคะ เป็นคนที่ให้เกียรติคนนะ บุคคลคนนี้นะคะคุณ โอ้ เขาชอบทำงานเป็นทีมนะคะคุณขาเนาะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นนักธุรกิจเลยล่ะนะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือการงานของเขาที่มั่นคงมากเลยนะคะ เป็นคนเอาการเอางานในเรื่องของการงานนี่ มาอันดับแรกเลยนะคะคุณ เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวเหมือนกันนะ บุคคลคนนี้ค่ะนะคะ ขี้สงสารนะคะคุณ เอามาดูสิคะ ว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ คุณไม่ต้องการใครอะนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ต้องการใคร คุณรักอิสระนะคะคุณ คุณมีพร้อมละในเรื่องของการเงินนะคะ และคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะ เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆค่ะคุณนะ เขานะคะมีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณช่วยเหลือเขา เขาคนนี้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาตินะคะ ต่างศาสนา ต่างภาษานะคะ หรือไม่ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นคนในเครื่องแบบ หรือเป็นนักเรียนนอกได้ หรือ ทำงานแดนไกล ทำงานต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ นะ บุคคลคนนี้นะคะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเป็นคนที่รักสุขภาพนะคะ ชอบเข้าฟิตเนส ชอบออกกำลังกายนะคะ คุณคะ หุ่นของเขาดีมากเลยนะ บุคคลคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองค่ะ ดูเขาอะ <laughs> เหมือนคนโสดมากนะคะ ที่รักตัวเองนะ เป็นเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ บุคคลคนนี้นะคะ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษา อยากจะมาหา อยากจะมาเจอคุณเหมือนกันนะคะ อยากจะเดินทางค่ะ มาหาคุณ เขารู้สึกว่าคุณแตกต่างนะคะ กับเขานะคะ ความต่างนั้นไม่ได้มีอุปสรรค ไม่มีปัญหานะคะ คุณขาเนาะ เขารู้สึกว่าคุณมั่นคงในด้านของการเงินมาก ในด้านของอารมณ์มากค่ะ ราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเพียบพร้อมในด้านของการเงิน คุณอาจจะดูแบบ มีเงินน่ะนะคะ รักตัวเองนะคะ กับใครบางคน ใช้ของดีมียี่ห้อนะคะ เป็นผู้ชายหรู เป็นผู้หญิงแพงเนาะ <laughs> ในความรู้สึกของเขานะคะ เงิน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 นะคะ เงิน <laughs> โอ้ หนึ่งเหรียญขึ้นมาค่ะ นะคะ แล้วก็ King of Pentacles เขารู้สึกว่าคุณสองคนคล้ายๆกันนะคะ ฐานะใกล้เคียงกันนะคะ คุณ ความต่างนั้นอาจจะเป็นลักษณะนิสัยก็ได้นะคะ แต่ว่าสภาพการเงินของคุณและเขาดูเหมือนกันเนาะ เป็น King เหรียญ Knight เหรียญหรือไม่นะคะ คุณรู้สึกว่า เขานิ่ง เขาก็รู้สึกว่าคุณนิ่งเหมือนกันนะคะ คุณ เจ็ดถ้วยค่ะ กับใครบางคนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะ หรือคุณและเขานะคะ มีอะไรทำเยอะแยะมากมายนะคะ คุณมีความฝัน มีจินตนาการนะคะ อยากทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ คุณขา ที่จริงนะคะ ความฝันเนาะ เขาฝันถึงคุณ หรือไม่เขาอาจจะฝันอยากจะมีบ้าน มีครอบครัวกับคุณ อยากจะแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ สี่คทาขึ้นมานะคะ อยากจะลงหลักปักฐานก็ได้นะคะ ความคิด ความรู้สึก หรือความที่เขาจินตนาการนะคะ อยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ คุณ ดีค่ะ ความรู้สึกของเขาดีค่ะ นะ 6 คาถาขึ้นมา แปลว่าบุคคลคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะนะคะคุณได้ใจเขานะ คุณคะ คุณได้ใจเขาค่ะ 10 ถ้วยขึ้นมานะคะ ว้าว คุณ เขาอยากจะชนะใจคุณ เขาอยากจะได้คุณมาเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาอยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณค่ะ ในความรู้สึกของเขานะคะ ดูสิ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะให้ความอบอุ่นกับคุณก็ได้ ถ้าคุณและเขามาอยู่ด้วยกันนะคะ อยากจะเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันนะคะ คุณ โอ้ ความรู้สึกของเขามั่นคงนะคะ ไม่มี ไหวเอ็นเลยอะ ความรู้สึกของเขาถ้าสมมติเขามีตัวเลือกหรือ มีคนเข้าหาเขาเยอะ คุณก็เป็นคนที่ เด่นที่สุดในตัวเลือกที่เขามีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณคะเนาะ คุณชนะใจเขานะคะ คุณ เอาละค่ะ ขอดูหน่อยซิไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไร ไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไร คำถามเยอะแยะมากมาย ทำไม ทำไม ทำไมนะคะ เขาอาจอยาก จะพูด อยากจะถามคุณก็ได้นะคะ อยากจะสื่อสารคุณก็ได้ หรือเขาก็พยายามที่จะ ให้คำตอบกับตัวเองว่าทำไม ทำไมเขาถึงมีความรู้สึกกับคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ โอ้ คุณ มีความสุขค่ะนะคะ เขาอยากจะมีความสุขร่วมกับคุณ เขาอยากจะสร้าง ครอบครัวที่สมบูรณ์ perfect ไปด้วยกับคุณนะคะ โอ้โห คุณนะ อันนี้คือความสมบูรณ์นะคะ คือการเริ่มต้นนะ ชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวกับคุณนะคะ โอ้โห คุณคะเนาะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะ คือเขาอยากจะมีความบันเทิง อยากจะสร้างความสุขค่ะ ให้กับคุณนะคะ คุณคะ โอ้ พลังงานของเขาดีมากๆค่ะวันนี้นะคะ เขาอยากจะเคลียร์พลังงาน เขาอยากจะสร้างนะคะ ครอบครัวใหม่ๆไปกับคุณนะก็ได้นะคะ คุณคะเนาะ ถ้าเขานะคะ ตอนนี้แม่หมอคิดว่าเขาน่าจะ เคลียร์นะ เคลียร์พลังงานของเขาหรือเคลียร์ความคิดของเขานะคะ เขาพยายามที่จะคิดบวกนะคะ กับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่มีให้กับคุณนะคะ คุณคะ อยากสร้างครอบครัว อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากจะมีอะไรที่แบบให้ได้รับเท่าเทียมกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เขาก็อยากให้คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเช่นกันนะคะ นี่แหละความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เอาละค่ะ ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ตรงก็ไปเลือกกองใหม่ได้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ นี่คือพลังงานหรือดวงในภาพรวม แต่ถ้าคุณอยากจะให้ตรงนะคะ คุณก็มาดูดวงส่วนตัวนะคะ พร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์มาค่ะนะคะ แอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือส่งสติกเกอร์มาก็ได้ ถ้าคุณไม่ส่งอะไรมาหรือไม่เขียนอะไรมาไลน์จะไม่ขึ้นนะคะ คุณคะ เอาละ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะ ทักทายมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะคุณคะเอาละค่ะขอให้คุณนะคะแฮปปี้มีความสุขนะคะในวันนี้ที่มาเจอคลิปของแม่หมอนะคะเอาละเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกองที่2หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะแม่หมอต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะที่ห่างหายไปค่ะพอดีแม่หมอเป็นไข้หวัดนะคะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะเอาละค่ะแม่หมอขอดูตัวตนของเขาหน่อยนะคะตัวตนของเขาเป็นคนอย่างไรตัวตนของเขาคนนี้นะคะโอ้ยแม่หมอขอโทษค่ะทำเสียงแหละ แม่หมอต้องกราบขอโทษนะคะ <laughs> ตัดวิดีโอไปค่ะคนคนนี้เป็นคนที่ขี้เหงามากๆนะคะคุณเขาเป็นคนขยันนะคะบุคคลคนนี้เป็นคนที่ขยันมากๆแต่เขาเป็นคนใจร้อนเนาะนะคะใจร้อนนะคะคุณ ความใจร้อนของเขาแต่เขาก็ใจดีนะคะ <laughs> คุณค่ะเนาะ นะเป็นคนที่ขี้สงสารเซนซิทีฟเหมือนกันเป็นคนที่ใจน้อยเหมือนกันนะคะขี้ใจน้อยนะขี้น้อยใจขี้ใจน้อยนะคะคุณค่ะเนาะแล้วเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะคุณค่ะเนาะหรือไม่เขาเป็นคนที่ ชอบทานอาหารอร่อยๆนะคะเป็นคนที่ พูดถึงว่าเขาเป็นคนที่กล้าเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลานะคะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะบุคคลคนนี้นะคะคุณดู ตัวตนของเขาคร่าวๆนะคะเรามาดูซิความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ โอ้เขาคิดถึงคุณนะคะคุณคะเขาเศร้าเขาคิดถึงนะคะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะระหว่างคุณสองคนค่ะถ้าคุณสองคนได้รู้จักกันนะคะคุณคะเนาะ ยังคิดถึงวันวานยังหวานอยู่เนาะคิดถึงเรื่อง ดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะเพราะว่ามีสิ่งเก่าๆสิ่งอะไรที่เขายัง move on จากอดีตไม่ได้นะคะคุณ ถ้าคุณยังไม่รู้จักกันเขาคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ คิดถึงคุณนะคะคุณคะเนาะ แต่ว่าถ้าคุณรู้จักกันมานานละเขาก็ คิดถึงเรื่องเก่าๆหลังๆค่ะคุณเขานะคะเศร้าค่ะตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขาเศร้าที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยต้องเศร้านะคะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ ด้วยนะคะ ความรักของเขาก็เลยต้องชะงักกับคุณนะคะ คุณคะเนาะ เด็กถือไม้เท้าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขานะคะ อยากจะไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินนะคะ คุณคะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่ง หรือเขาอาจจะนิ่งเงียบไป เพราะว่าเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องของ การทำมาหากินของเขานะคะ คุณ The Wheel of Fortune ค่ะ แม่หมอคิดว่าเขาคนนี้ก็ รู้สึกว่าแล้วแต่โชคชะตานะคะ แล้วแต่โชคชะตาค่ะ ตอนเขาเชื่อในโชคชะตาหรือ เชื่อในพรหมลิขิตนะคะ บุคคลคนนี้นะคุณ แต่คุณรู้ไหม เขามีใจให้กับคุณนะคะ เขาคิดถึงและเขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่มันฟูมันล้น มันเต็มอยู่ในหัวอกหัวใจของเขาอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะคุณ ดูสิคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาส่องนะคะ เขาส่อง เขาดูคุณนะคะ ถ้าคุณมีเจ้าของนะคะ เขาก็เศร้า เขาก็เสียดายคุณนะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนที่วางแผนนะคะ ในอนาคตเป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นคนที่วางแผนในเรื่องของความรัก เป็นคนที่วางแผนในเรื่องของ การเงินนะคะ บุคคลคนนี้นะ เขาคนนี้นะคะ อยากจะคุยกับคุณค่ะนะคะ อยากจะคุย อยากจะ เจรจา อยากจะพูดคุยกับคุณมาก อยากจะทำกับความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อเหมือนกันนะคะ เขาคนนี้นะคะ เหมือนรอเนาะ เหมือนรอบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หรือรอที่จะพูดจานะคะ กับคุณ คุณรอหน่อยก็แล้วกันนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ เดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมานะคะ บุคคลคนนี้นะคะ คุณ หนึ่งดาบค่ะนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ คุณ เขาจะจัดการนะคะ เขาคิดว่าเขาจะจัดการกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอให้คุณรอหน่อยนะคะ ขอเวลาเขาหน่อยนะคะ คุณ เขาเครียดนะคะ คุณคะ เก้าดาบ เครียดเป็นวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นอนไม่หลับเป็นกระวนกระวายนะคะ คุณ หรือไม่นะคะ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันเยอะนะคะ มันก็เลย ทำให้เขามีความกังวลนะคะ คุณนอนไม่หลับเลยนะคะ คุณมีอิทธิพลกับเขานะคะ ถ้าคุณไม่มีอิทธิพลกับเขา เขาคง นอนไม่หลับหรอกค่ะนะคะ คุณคะ แล้วก็ไพ่ของเด็กถือถ้วยขึ้นมาค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ คือความรู้สึกที่ กล้าๆกลัวๆนะคะ เป็นความรักที่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะ หรือไม่บางครั้งนะคะ เขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังต้องใช้เวลาขอเวลาสักหน่อยนึงประมาณนี้นะคะ แต่เขาคนนี้อยากจะคุยกับคุณมากๆนะคะ อยากจะติดต่อหรืออยากจะได้ข่าวอะไรจากคุณเช่นกันค่ะนะคะ ขอไพ่ Oracle บอกหน่อยซิว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอไพ่ Oracle บอกหน่อย เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาจะ เหมือน justice นะคะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของเขาเองนะคะ เขาจะไม่ พูดอะไรนะคะ เขาจะไม่ให้ความหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่ให้ทำให้คุณเสียใจนะคะ ถ้าเขาพูดอะไรลงไปนะคะ ถ้าเขายังไม่พร้อม เขาจะไม่พูดนะคะ คุณคะเนาะ ก็ขอให้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือขอเวลาให้เขาได้ กลั่นกรองเนาะ ได้กลั่นกรองก่อนที่เขาจะพูดนะคะ justice คือความยุติธรรมค่ะ คุณค่ะเนาะ กับใครบางคนอาจจะรู้เรื่องในกฎหมาย กับใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เอกสารหรือทำงานเกี่ยวกับเป็นทนายความนะคะ คุณค่ะเนาะ justice ขึ้นมาค่ะ เห็นไหม ยังไม่ถึงเวลานะคะ เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะ เดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ คุณ เขาขอหยุดพักก่อน เขาขอนิ่งก่อนนะคะ แต่ว่านะคะ ความรู้สึกของเขาก็ดีกับคุณมากๆนะคะ หรือไม่เขารู้สึกว่าคุณน่ะพร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ หรือไม่เขาก็ขอโอกาสนะคะ จากคุณนะคะ แต่มันมีหน้ากากเข้ามาเนาะ หน้ากากคือการที่ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ยังเก็บความรู้สึกอยู่นะคะ แต่ในใจของเขายังมีคุณนะ ไม่ใช่ไม่มีคุณนะคะ คุณขาเนาะ นะก็ขอเวลากันหน่อยก็แล้วกันนะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางเขา ก็ขอให้คุณนะคะ รอดูเขาก่อนก็แล้วกันนะคะ คุณก็ให้เป็นหน้าที่ของ Universe เป็นหน้าที่ของจักรวาลนะคะ ให้คุณและเขานะคะ ได้มาเจอกัน ได้มาคุยกันถูกที่ถูกเวลานะคะ คุณคะ เอาละค่ะ <laughs> จบก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งปักใจแน่ใจว่าเป็นดวงของคุณนะคะ คุณคะเนาะ ถ้าคุณ อยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นของคุณเลย คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์มา แอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งนะคะ คุณขาเนาะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะ เอาละนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย